พี่น้องเอ้ย พี่ชายยายคือมาหาแต่เช้าแท้น้อ ลาวเป็นคนพิการนี่พี่น้อง มาหายายหยังน้อบาดนี้น้อพี่น้องเอ้ย
เอาเงินมาเติมน้ำมันดูดิ หั่นน่ะ หั่นน่ะ
โอ้ย
หั่นน่ะ หั่นน่ะ เบิ่งเกเนี่ย
กูบ่มี
หั่นน่ะ มันสิฮอดบ้าน เบิ่งให้ค่ากูซะก่อนแน่ แต่ว่าบ่มี
เอา ก็กูบ่มี มื้อวานกูไปอันซื้อข้าวแห้ง กูได้เซ็นเขาเจ้าไว้ 10 บาท เบิดคัก อันตาอ่องไปเฮ็ดงานมื้อวานก็บ่กุ้มมื้อ เพราะว่าฝนตกห้ำ ก็บ่แล้ว มื้อนี้ก็สิไปซ้ำของเก่า สองมื้อจังสิได้ 300 โอ้ย ตาอีโตนสาดเนาะอ้ายเอ้ย มาหาน้อง น้องก็ถืกช่วงน้องบ่มี อันเพิ่นยืมรถเขามาเด้นี่ น้ำมันรถก็สิเบิดแล้วนี่พี่น้องนี่ แฮงขาแรงๆ นี่ คันน้ำมันรถเบิดนี่เฮ็ดจั่งใดนี่ จูงก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยนี่ แต่นายเนาะ คนเฮานี่ การบ่พอยังมาอด หิวอดอีกพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด โตนสาด เขาใส่ละบาดนี้
บ่ได้กินแล้ว สิไปเอาวนไม่หน่อยสิได้บ่ได้บัดนี้
โอ้ย เขาอีโตนตัวเนาะ มันบ่มีเด้
กูก็บอกมึงว่ามันบ่มี เฮ็ดได้ซะนะ
บ่ เว้านำอีน้อยแหม
โอ้
โอ้ย อ้ายเอ้ย จักสิให้น้องเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ เงินในกระเป๋าบ่มีจักบาท ทีนี้ก็ยังคิดยากอยู่ สิให้น้องซอยจั่งใดล่ะอ้าย ขยะอยู่นานี่ก็บ่มีแหม เก็บไปให้ปู่ย่าเพิ่นอันขายขยะเบิดแล้ว สิเอาขยะให้ไปขายก็ได้ นี่พี่น้องเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นน่ะ เพิ่นอาศัยกินเงินเดือนอัน เพิ่นอายุ 60 ปีแล้วล่ะพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งภาระของยายจ้ะพี่น้องนี่ ตื่นเช้ามานี่ก็ต้องยากนำงัวนำหยังก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องได้ไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้งัวพี่น้อง เกี่ยวหญ้านี่ก็รถเฮาก็ต้องเติมน้ำมกน้ำมันไปหาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง เช้าเที่ยงแลง เกี่ยวหญ้าให้บ่แล้วก็ต้องขนน้ำไปให้นี่พี่น้อง เอาหญ้าบ่ทันแล้ว ลงบ่ทันแล้ว ยายก็มาปล่อยงัวให้แฟนเพิ่นลงผู้เดียว ยายก็มาปล่อยงัวออกจากคอกพี่น้อง คอกนั่นก็เละเละพี่น้อง ขี้งัวพุ้นน่ะเละเพียงหัวเข่างัวพี่น้องเอ้ย งัวก็บ่ได้นอนกลางคืน ต้องยืนตลอด หลังจากนั้นยายก็มาค้างหม้อข้าวพี่น้อง ไคแน่แต่ว่ามันเป็นเตาแก๊สพี่น้อง ค้างหม้อข้าวนึ่งข้าวไว้ก็สิได้เฮ็ดแนวกินพร้อมกันพี่น้อง หมูที่ซื้อมาไว้ในตู้เย็นมันเหลืออยู่นี่พี่น้อง ซื้อมา 100 พี่น้อง ได้ตอนหนึ่ง ก็สิมาลาบพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ทอดเนาะ เช้านี่ก็สิลาบ นี่แหละพี่น้อง นึ่งข้าวไปนำ นึ่งข้าวไปนำก็สิเฮ็ดลาบหมูไปนำล่ะพี่น้อง เอาหมูมาลวนใส่น้ำมันก่อนจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง เฮาลวนใส่น้ำมันแล้วๆ พี่น้อง มาพักไว้ หยอน้ำปลาลงจักหน่อยพี่น้อง บักนาวบีบลงจ้าพี่น้องนี่ บักนาวเฮาก็ใส่จักสองเปีย เฮาก็ใส่พริกผงลงไป ข้าวคั่วลงไป พี่น้อง แล้วก็ใส่หอม หอมมันหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่หน้าตาเพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็สิได้ส่ายข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวสารยายก็เบิดพอดีพี่น้อง เหลือน้อยหนึ่ง เช้าอ้ายมาก็อีโตนซาดอ้ายดอก เจ้าของก็บ่มีให้เพิ่นเนาะ ภาระยายมื้อนี้ต้องต้มข้าวให้หมากินพี่น้อง หมาแปดโต ต้มข้าวให้กินแล้วก็ต้องซื้อปลาทูมาใส่ให้กิน เพิ่นจั่งกินพี่น้องเอ้ย เป็นกรรมเป็นเวรอีหยังบ่ฮู้ ก็ยังแมวอีกที่เป็นพี่น้อง อยู่เทิงหลังคาพุ้น เอามาให้แมวกินพี่น้องเอ้ย มันฮ้องขอกินพี่น้อง อันนี้ก็แม่นห้ำพี่น้องเอ้ย ซื้อห้ำมาไว้ให้หมู ยายเลี้ยงหมูตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง ยากันยุงซื้อมาไว้จุดให้งัว อันนี้เป็นยาพ่นกล่องละ 100 พี่น้อง เปลืองเงินนำพวกนี้แหละพี่น้องนี่ จุดมื้อละกล่องยุงมันหลายพี่น้อง บาดนี้ก็น้ำมันรถอีกเด้บาดพี่น้องเอ้ย น้ำมันรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ซาเล้งเนี่ย ขี่ไปเกี่ยวหญ้าเช้าเที่ยงแลงพี่น้อง สองมื้อต่อ 100 มันหนักอยู่เด้พี่น้องกับครอบครัวของยายนี่ ไปเกี่ยวหญ้าไปพ้อหญ้าอันหวานพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอลก็เอาขอเขาเจ้ามา มานี่เนี่ยกองไฟจุดให้งัว นี่พี่น้องเอ้ย เฟียงยายก็สิเบิดแล้วนี่ เงินในบัญชีเหลือ 1,000 ยายไปกดมาซื้อเฟียงหมดเลยพี่น้อง อยากให้งัวได้กิน อีโตนงัว เจ้าของสิอดกะอย่ามันพี่น้อง